โอมือโชเปอร์ สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้ที่บนดอยเข้าสู่ฤดูทำนาแล้วนะครับ
ใช่ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมกับน้าคิวจะพาพี่ๆ ไปดำนากันนะครับ
ไปกันเลย
ช่วงฤดูทำนาจะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่ชาวบ้านจะเหนื่อยกันมากๆ เพราะกว่าจะทำเสร็จไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เริ่มต้นด้วยตอนเช้าชาวบ้านจะลงแขกช่วยกันมาถอนต้นกล้า อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ใช้เวลานานมากๆ นะครับ แต่ไม่เป็นไร วันนี้ช่วยกันหลายคน คิดว่าสักพักหนึ่งก็น่าจะเสร็จ พอได้มาแล้วก็จะเอามามัดแบบนี้ วันนี้ฟีฟ่าก็มาด้วยนะครับ บอกว่าอยากมาช่วยยาย ในการทำงานถ้าอยากให้เสร็จไวก็ต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับ และที่ผมทำอยู่ก็คือการเอาหญ้าออก ไม่รู้ว่าที่อื่นใช้วิธีไหนกันบ้างครับ มาดูหน้าตาใกล้ๆ ก็จะประมาณนี้เลย นอกจากฟีฟ่าแล้ววันนี้หลานสาวน้ำมือมือก็มาด้วย แต่ละคนก็คือสู้สุดใจขยันกันมากๆ ครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าช่วงฤดูทำนาถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงฤดูที่ชาวบ้านจะเหนื่อยกันสุดๆ เวลาทำงานหนักพักผ่อนน้อยหรือรู้สึกเพลียก็ต้องมีตัวช่วยสำหรับดูแลสุขภาพนะครับ ส่วนผมก็จะเลือกดื่มบลูไลออน เป็นเครื่องดื่มทางเลือกใหม่สำหรับสายรักสุขภาพเลยนะครับ รสชาติอร่อยมีวิตามินซีสูงถึง 120% ดื่มแล้วจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นเลยครับ ทุกวันนี้ก็คือดื่มกันทั้งครอบครัวไปเลย สำหรับใครสนใจต้องจัดแล้วนะครับ มาต่อกันที่ภาพบรรยากาศการทำงานวันนี้ ก็ยังคงแบ่งหน้าที่กันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้งานเดินเร็วขึ้น แต่ช่วงระหว่างทำงานถ้ารู้สึกเหนื่อยมากๆ ก็สามารถพักได้นะครับ ถ้าเข้าสู่ฤดูทำงาน ไม่ว่าจะฤดูปลูกข้าวเกี่ยวข้าวหรือฤดูทำสวน ชาวบ้านก็จะลงแขกช่วยกันแบบนี้เลยครับ และที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นภาพบรรยากาศการปลูกข้าวดอยที่นี่ ต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีวิธีการปลูกที่แตกต่างกันไปนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เหนื่อยสนุกมีความสุขมากๆ ว่าแต่ที่อื่นล่ะครับ ตอนนี้ปลูกข้าวกันหรือยัง สามารถคอมเมนต์มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ